สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องแปลกแต่จริงในฝรั่งเศสกันครับ นั่นคือถนนชื่อ Rue de Siam ในเมืองเบรสต์ ฟังชื่อแล้วเหมือนอยู่ไทยมากกว่าอยู่ฝรั่งเศสเลยใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วประวัติศาสตร์ของถนนเส้นนี้มันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดครับ
ใช่แล้วครับ เบรสต์เป็นเมืองชายทะเลของฝรั่งเศส แต่กลางเมืองกลับมีถนนชื่อ Rue de Siam ที่ฟังดูไทยสุดๆ แต่ประวัติศาสตร์ของถนนนี้ยาวนานถึง สามร้อยสามสิบ ปีเลยครับ ลองนึกภาพดู ปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ราชอาณาจักรสยาม หรือก็คือประเทศไทยของเรา ส่งทูตไปฝรั่งเศส เพื่อสร้างสัมพันธ์กับพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ เป้าหมายคืออะไร ก็เพื่อให้สองประเทศที่อยู่ห่างกันคนละซีกโลกมาเป็นเพื่อนกันนั่นเอง
ถูกต้องครับ การเดินทางครั้งนี้นำโดยโกษาปาน หรือพระวิสุทธิสุนทร ท่านเป็นทูตชื่อดังในสมัยนั้น พาคณะทูตสยามประมาณ สิบแปด คน เดินทางด้วยเรือฝรั่งเศสหลายสัปดาห์จนถึงเบรสต์ ลองนึกภาพชาวเมืองเห็นคนไทยใส่ชุดไหมหรูหราลงจากเรือ เขาต้องตกใจขนาดไหน อาจจะคิดว่า เอ๊ะ นี่เรามาผิดประเทศหรือเปล่า
ฮ่าฮ่าใช่เลยครับ ทูตไทยเอาแต่ของขวัญหรูหราและชุดไหมสวยๆ มาเต็มไปหมด ชาวเมืองเบรสต์พากันมามุงดูกันจนแน่นถนน เดิมทีพวกเขาเดินไปตามถนนชื่อรูแซงปีแอร์ แต่การมาเยือนนี้สร้างความประทับใจมาก จนชาวเมืองเปลี่ยนชื่อถนนเป็น Rue de Siam เลยครับ
ใช่แล้วครับ ชาวเมืองตื่นเต้นกันใหญ่ ไม่ใช่แค่เพราะชุดสวย แต่ยังเพราะมารยาทและพิธีการที่ทูตนำมา มันเหมือนกับว่าเบรสต์ได้สัมผัสวัฒนธรรมต่างชาติแบบเต็มๆเลย แต่ที่สำคัญคือถนนนี้ถูกเปลี่ยนชื่อตอนไหนกันแน่ครับ นักประวัติศาสตร์ยังงงๆอยู่เลย
เรื่องนี้สนุกมากครับ เพราะเอกสารไม่บอกวันที่แน่นอน แต่ชาวเมืองจำความสำคัญของเหตุการณ์นี้ได้ดีมาก เลยเปลี่ยนชื่อถนนเป็นการบอกว่า นี่คือเรื่องสำคัญที่เราจะไม่ลืม เหมือนกับว่าถนนนี้ขออุทิศให้กับทูตไทยเลย
และนี่ไม่ใช่แค่การแวะพักในเบรสต์นะครับ หลังจากนั้นโกษาปานและคณะก็เดินทางไปยังแวร์ซายเพื่อพบกับพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ เหมือนกับว่าเดินทางจากเมืองเล็กๆ ไปสู่เมืองหลวงที่หรูหราสุดๆ เลยครับ
ใช่เลยครับ ทูตไทยได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ มีการแลกเปลี่ยนของขวัญและจดหมายแห่งมิตรภาพ เหมือนกับงานเลี้ยงสุดอลังการในสังคมฝรั่งเศสเลย แม้ว่าจะเคยมีการเดินทางเล็กๆของสยามไปฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ แต่ปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก นี้คือการแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
ใช่ครับ เหมือนกับว่าเป็นฮาโลวีนหรือเทศกาลใหญ่แต่เปลี่ยนเป็นเทศกาลไทยในฝรั่งเศส ไม่ว่าการเดินทางนี้จะสร้างความประทับใจมากมาย แต่ผลทางการเมืองและการค้าในระยะยาวอาจจะไม่ได้มากนัก แต่ก็ทิ้งร่องรอยไว้อย่างเช่น ชื่อถนน Rue de Siam ครับ
ทุกวันนี้ Rue de Siam เป็นถนนที่คึกคักในเบรสต์เชื่อมต่อใจกลางเมืองกับสะพานเรครูเวนส์ มีร้านกาแฟ ร้านค้า รถทราม เป็นศูนย์กลางของเมืองเลยครับ แต่ทุกครั้งที่คุณเดินไปตามถนนนี้ คุณกำลังเดินอยู่บนประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เลยนะนะ
มันเหมือนกับว่าถนนนี้เป็นตู้เซฟเวลาเลยครับ คุณแค่ไปซื้อกาแฟแต่กลับได้ย้อนไปสัมผัสเหตุการณ์ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่สองโลกได้พบกัน และสรุปแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ล่ะครับ
มันเตือนใจเราว่า โลกของเรามีความเชื่อมโยงกันเสมอ แม้ในอดีต ผู้คนก็ข้ามมหาสมุทรสร้างสะพานเชื่อมทั้งกายภาพและวัฒนธรรมระหว่างกัน ถนน Rue de Siam ก็เป็นหลักฐานว่า เหตุการณ์เหล่านี้ยังคงอยู่กับเรา แม้แต่ในชื่อถนนธรรมดาธรรมดาก็แฝงประวัติศาสตร์ไว้ครับ
พูดได้ดีมากครับ นี่คือเรื่องราวของ Rue de Siam ชิ้นส่วนเล็กๆ ของประเทศไทยในใจกลางฝรั่งเศส ถ้าคุณสนุกกับประวัติศาสตร์แบบนี้ บอกเราหน่อยว่าอยากให้เราค้นหาเรื่องซ่อนเร้นอะไรอีกบ้าง มีอะไรจะพูดท้ายไหมครับ
แค่อยากบอกว่า ครั้งหน้าที่ไปเบรสต์ฉันจะเดินไปตาม Rue de Siam แล้วจินตนาการถึงชุดไหมและฝูงชนที่สงสัย มันเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์มีชีวิตอยู่จริง ๆ ครับ
ชอบมากครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าในการเดินทางสู่ประวัติศาสตร์อีกครั้ง จนกว่าจะถึงตอนนั้นอย่าลืมสำรวจโลกกันนะครับ